อืม
นี่ใจใหญ่เหรอใจใหญ่วะ
ใจใหญ่คือละ
เนี่ย add-on เอ้ย perk มันอะตัวใจอะ
กระตุยกระตุยกระตุยมา
เจอพี่นะ
ไอ้เหี้ยด่านลากลงล่างเดียว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งปั่นเครื่องตรงวาร์ปล่างนะ ไอที่ อ่า บอกไงดี
ได้
วาร์ปที่เพิ่งลงมาจากข้างบนนะ
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กุญแจ
เดี๋ยวจะไปติดเครื่องดักฟัง
ไปแล้วตู้
จริงนะ
ตามผมขึ้นมาพี่ เหี้ยละโล่ง ยังนอก มันเห็นหมดเลยนี่หว่า
เออ เข้าดี แล้วจุกเด็กเนี่ยลุง4.4
มันมา
เออมึงก็จุกไปดิ
ข้าม ดูเฮ้
แล้วหลอกไปอ่ะ
นี่หลอกไฟวะ
<laughs>
แล้วมาหากู
วนพี่วนยับ
อุ้ยเฮียตีกูทะลุเลยแค่นั้น
โอ้เข้าวาร์ปมา
เอาวิญญาณ โอ้ยนี่ถึงอุ้ยถึงหรือเปล่า
ครับ
ถึงป่ะ
ไม่น่าเชื่อนะเครื่องมันนิดเดียวอ่ะ
โหเดินตามยับมีร้องทั้งวัน
<laughs>
เชี่ยวกู
อะไรเงี้ย
ไอ้ที่เบ
ไป เชี่ยวละ
อ่า
ข้าม
อันแน
<laughs> ข้าม
่
เรียบร้อย
อ่า
มันใหญ่
แล้วไม่มันอันนี้เหมือนจะโดดได้เกิน3เออ มันไม่เห็น
ดักไม่หยุด
อะไรไงมันก็วนเกินอ่ะ
เรียบร้อยจบเกมมา
แฮก
easy hack
ผมทำเครื่องอะไรพี่ อีก10 วินะพี่
เฮ้ยตีออกเกมมั้ยเนี่ยตีอย่างนี้ไม่
ปรับไว้ ยังพี่ยังแขนอยู่เลย
หมดนะพี่หมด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 
ไม่ปา ติดพี่
เออ
ติดตัวช่วยก่อน
พี่มันชักปลั๊กวะน่ะมันชักปลั๊กวะ ยืนนิ่งแล้วอ่ะ
เรียบร้อย easy hack ไปก่อน
ไอ้เหี้ย
แฮกแฮก
hack easy hack bro
โอ้ยไอ้เหี้ยมันก็ออร่ามันมีออร่ามันไม่ได้ใช้
เรียบ
เรียบร้อยเลยมันโดนออร่าไป
รีพอร์ต report report report
<laughs> ให้ล็อกซะด้วยสิ ให้ผีตู้ บ้านใหญ่หนึ่งขวา ซ้ายโอเคข้างบนสี่ ออกไปแล้วหนึ่ง จ้า my god ตรึดึงตรึดึงและบังเจ๊กเอาให้แค่นั้น GG WP กูลืม
โอ้ปิงมาเลย
โอรัน โอดันหนึ่ง เกาหลี มาแล้วบ้านใหญ่
โอ้
ข้างนอกข้างใน
ข้างนอก
ข้างนอก
ข้างนอกก็ปลอดภัยหน่อยข้างในก็เสี่ยงหน่อย
ไป
โอ้ หา โทษเทพมาเจอแล้ว
กูจะตุ๊กตายธรรมชาติไอ้สัตว์ <laughs> กูจุกตายธรรมชาติ <laughs>
แล้วตรงนงตรงเนินหยอดไม่ผ่านวิ่งมาถึงนี่
กูจุกตายธรรมชาติไอ้สัตว์ จุกตายธรรมชาติปหนึ่ง ล็อกหลบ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 มีดล็อกหลบมีด
ล็อกหลบโอ้โหโดนทุกดอกล็อกหลบ
โอ้โหโดนทุกดอกไอ้เหี้ยกูล็อกหลบขนาดนี้บอกโดนทุกดอก ลูกตายธรรมชาติ ฮึบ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 ล็อกหลอกล็อกหลอกล็อกหลอกฮึบฮึบ ปอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
standby เลยเดี๋ยวล่วงอีกแล้ว
ไม่มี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 อะไรไม่แตกอะไรไม่แตก ตุ๊กใจธรรมชาติย้อนกูตุ๊กใจธรรมชาติ
โอ้มันไว
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติธรรมชาติ ตุ๊กตาธรรมชาติย้อน
แล้วจุกเด็กพี่ลายไหนอะน่ะพี่ต้องวนไปกระโดดหน้าต่างบ้านของสอนรามอีกแล้ว
มันไม่ทันแล้วไอ้สัตว์
หันกันลมไม้ หันกันลมไม้ปลาคม
ตุ๊กตาธรรมชาติเฮ้ยทำไมไม่ตันอ่ะเฮ้ยโอ้โหนั่นคืออะไรหือเฮีย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ช็อตนี้กูเจอช็อตนี้เข้าไปนี่กูหลอนยังหนัก
อย่างนี้ก็มีด้วย มันมีการตันหรือมันมีอะไรหรือยังไง
มันไม่มีการสตันไม่รู้เพราะอะไรมันถึง ไม่แบบมันไม่หน้าโยกไม่ไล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 ่
ไม่ได้ไล่แล้วก็แจ้งเพื่อนด้วยดิพี่
เปิดตู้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 บ้านฟ้าบ้านฟ้าเปิดตู้กรีดเปิดตู้กรีด
โอ้ยกรีดการ์ด
เปิดตู้กรีดสมาริการ์ด เปิดตู้กรีดการ์ดเลยยอน
สมรัตกีด
กูโดดจริง เปิดตู้สมาริกรีดการ์ดสมาริกรีดกรีดฮิฮิ อยู่กับพี่เลยบ้านสีฟ้าฟ้ายอน ยาฮู บอด บอดสอง
ไฟฉายจะหมดแล้วบางนะยอนเอาไปเติมดิ
ปับ
สมรัตกีดกีด
สมาริกิการ์ดสมาริกิกรีดไอยอนดูพี่น้อง
มันเหยียบพี่สองคนอีก
บอส
สองคนอีกสองอีก บอดอีก
บอส
สองคนอีกพี่
บอส
บอด สองอีกพี่
โอ้ยไอ้เงยหน้าเลย
ไอยอนไอยอนกูจะตายไอยอนมากูไอยอนมากูไอยอน
มันจะซอยผมแล้ว
ไอยอน
มันไม่ซอยผมมันเจ็บไว้ซอยพี่มันเจ็บไว้ซอยพี่มันซอยผมแล้ว
มัน
โจจ๋าโจจ๋าโจจ๋า
ไอยอนมาจากตรงนั้น
มันโกรธมันโกรธ
มันก่อน
แรง
ไฟฉายกูหมดเลยสัตว์เอ้ย
ทำร้านกรีดกรีด
เดี๋ยวนี้โอ้โหกูอย่างตึง ไอ้เหี้ยไฟฉายกูหมด ไม่ต้องเล่น ไอยอนอายุเรียบร้อย
ทำร้านกรีดกรีดเรียบร้อยทำร้านกรีดกรีด สมลิ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจ้า ดีก่อน